สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะคัดเลือกบอนสีที่ราคาเบาๆนะครับผมมาให้ทุกท่านนั้น ที่รับชมและติดตามนั้นได้ บางท่านก็เป็นมือใหม่นะครับผมอยากลองไปเลี้ยงดูนะครับหรือว่าเป็นมือเก่าอยู่แล้วนะครับผมจะ ชอบราคาที่บ่แพงมากนักนะครับผมวันนี้มีมาแบ่งอยู่หลายกระถางอยู่นะครับผมนี่อันนี้มาให้ชมบรรยากาศสวนข้างบ้านนะครับผมที่เพาะไว้ตอนนี้กำลังงอกขึ้นเพียบเลยนะครับผมเนื่องจาก อ่าเป็นช่วงฤดูการปลูกนะครับผม แต่ว่าบางตัวบางกระถางก็ยัง บ่ทันได้เต็มฟอร์มนะครับผมอันนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับฉะนั้นเอาราคาแบบกลางๆหรือว่าราคาแบบเบาๆไปเลี้ยงนะครับวันนี้ ท่านใดต้องการที่จะรับ บอนสีไปเลี้ยงต่อติดต่อมาได้ที่ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้านะครับท่านใดมียอดถึงห้าร้อยบาทนะครับผมจะ ทำการจัดส่งตะกร้าไปให้นะครับผมเนาะรับหลายๆกระถางนะครับผมแต่ว่าท่านใดรับแค่กระถางเดียวเราก็จัดส่งนะครับผมแต่ว่าจะ เป็นห่อกล่องไปให้นะครับผมทุกท่านแต่ว่าจัดส่งแบบทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีกระถางไหนบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีไม้แปลกไม้แผลงไม้หายากกระถางนี้นะครับผมมาแบ่งนะครับซึ่งอันนี้คือเป็นบอนสีฮองเฮาแผงนะครับเห็นบ่ครับจะมีเม็ดขาวๆตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ ฮองเฮานะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะแผลงนะครับผมเนาะ ออกมาเป็นแทรกเขียวแบบนี้นะครับคล้ายๆไม้ป้ายนะครับผมมาดูยอดของเขาใบนี้เห็นบ่ครับผมจะมี ความแดงและ เขียวนะครับตัดกันนะครับคล้ายๆไม้ป้ายนะครับอันนี้ จะมีเชื้อของฮองเฮาอยู่นะครับผมอันนี้ท่านใดอยากได้ไม้แปลกไม้แผลงไม้หายากนะครับผมซึ่ง อันนี้ เป็นโกโก้เลยนะครับผมกระถางนี้มีอยู่ สี่ห้า ต้นเลยนะครับ สำหรับบอนสีกระถางนี้นะครับผมเป็นหัวเดียวกันนะครับผมมีอยู่ห้าหน่อด้วยกันนะครับผมนี่แตกออกข้างๆด้วยนะครับสำหรับกระถางนี้ท่านใดอยากสะสมไม้แปลกไม้หายากจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้จะเป็น ไม้ที่นักสะสมนะครับต้องการนะครับเพราะว่า กว่าจะแผงแบบธรรมชาติอย่างนี้นะครับผมกับโบเมนเรื่องง่ายๆนะครับผม นี่อันนี้จะมีลูกผสมผสานระหว่างฮองเฮาและตัวที่แผลงไก่เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมอันนี้ก่อนหน้านี้นะครับผมที่ผมทำคลิปให้ความรู้นะครับผมปรากฏว่าต้นนี้ก็มี คนสนใจอยู่นะครับผมแต่ว่าเนื่องจากเขามีต้นเดียวนะครับผมแต่ว่าหัวเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมนี่เป็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ อ่ะเอาเป็นว่ากระถางนี้นะครับผมจะให้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม นี่ต้นสูง ประมาณสามสิบกว่าเซนเลยนะครับผมเห็นไหมครับสูงท่วมเพื่อนเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากได้ต้นใหญ่ๆนะครับผมแต่ว่าบ่อยากได้ราคาที่บ่แพงมากนักครับผมเนาะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหรือว่าท่านใดอยากได้เป็นโกโก้เอากระถางนี้ไปนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมก็เป็นไม้มีหัวนะครับผมแล้วก็อันนี้ผมทำไว้นะครับผมโดยการ โดยการตัดต้นหลักออกนะครับผมแล้วเขามีการแตกหน่อเพิ่มเยอะเลยนะครับผมเป็นห้าต้นเลยนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับผมได้ถึง สี่ห้า ต้นเลยนะครับผมพร้อมหน่อนะครับอันนี้เลือกเอานะครับผมท่านใดอยากได้ต้นใหญ่เลือกกระถางแรกหรือว่าท่านใดอยากได้เป็นกอนะครับผมเอากระถางที่สองไปนะครับผมนี่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับเรามาต่อกันที่มาชมกันต่อที่ไม้ป้ายตัวนี้นะครับผมนี่คือ บอนสีที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับผมเนื่องจากเขามี การป้ายค่อนข้างที่จะหลายสีนะครับสีชมพูสีเหลืองสีเขียวนะครับผมแทรกกันอยู่นะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะด่างดีทีเดียวนะครับสำหรับอันนี้คือบอนสีนพเก้านะครับผมกระถางนี่นะครับผมได้ค่อนข้างที่จะหลายต้นมากๆเลยนะครับผมประมาณ หกต้นได้นะครับผมนี่ เป็นฟอร์มที่โบสูงมากนักนะครับผมท่านใดที่ชอบไม้ฟอร์มเตี้ยๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมอันนี้ถือว่าคุ้มเนื่องจากได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายและก็เป็นไม้ที่เคยแพงเคยราคา สูงมากๆเลยนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ก็ ราคาจับต้องได้แล้วนะครับผมซื้อเป็นโกโก้แบบนี้ไปจะมีความสวยนะครับ มาชมกันต่อที่ไม้ป้ายตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นไม้ที่ราคาแพงแต่ก่อนเหมือนกันนะครับผมซึ่งอันนี้คือบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมใบนี้ค่อนข้างที่จะด่างสวยมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นกอกอนะครับผมแต่ว่าใบบนๆนะครับผมด่างเหมือนกันแต่ว่าด่างน้อยนะครับผมอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบไม้ตัวนี้นะครับผมราคากับโอแพงนะครับผมได้หลายต้นนะครับสำหรับกระถางนี้ได้ถึงห้าต้นเลยนะครับผมนี่สี่ห้าต้นนะครับเป็นไม้ที่มีหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมนี่บอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับตะโกนราคาแพงมากๆเลยนะครับผมเนาะแต่ว่ากระถางนี้เนื่องจากเขามีการ บางใบก็ค่อนข้างที่จะด่างน้อยนะครับผมเอาไปราคาเบาๆแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ ชอบไม้ด่างไม้ป้ายนะครับผมก็มีซองกระถางนี้นะครับผมที่มาแบ่งแล้วไปดูไม้อื่นนะครับผมฟอร์มใบยาวๆกันบ้างนะครับผมฝั่งนี้นะครับ นี่คือบอนสีเพชรพระอุมานะครับผม นี่ครับเขาจะมีเอกลักษณ์ตรงที่ กระดูกก้านใบเขาจะเป็นสีเข้มดำแบบนี้นะครับสำหรับกระถางนี้มีด้วยกันอยู่ที่สามต้นนะครับอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมทุกท่านนี่ ได้เป็น ไม้มีหัวด้วยนะครับผม แล้วก็มาต่อกันที่บอนสีกวนอูนะครับอันนี้จะเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่านะครับเห็นปะครับเปรียบเทียบให้เบิ่งสำหรับบอนสีกวนอูกระถางนี้ได้ เจ็ดแปด ต้นนะครับผมอันนี้อันนี้ขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ นี่ได้เป็นโกโก้ไปแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไม้ใบยาวอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ถ้าท่านใดยังไม่มีนะครับผมอันนี้ก็น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งอันนี้คือบอนสีหงส์ดรุณนะครับ สำหรับ บอนสีตัวนี้นะครับผมจะมีความพิเศษตรงที่ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับประมาณ สี่ห้า ต้นนะแล้วก็ได้สองต้นใหญ่นะครับผมนี่เป็นต้นหลักๆแล้วมีหน่องอกขึ้นข้างๆแบบนี้นะครับผมในสำหรับท่านใดที่ชอบไม้ใบยาวนะครับผมมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วมาชมกันต่อที่ไม้ตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นไม้ โบราณตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใบกัดสีสวยนะครับผมอันนี้คือบอนสี เลื่อนลาหุ่นนะครับผมทุกท่าน เป็นบอนตัวหนึ่งนะครับที่มีเอกลักษณ์มีเสน่ห์มากๆนะครับผมเนื่องจากเขาจะกัดสีบุค่อยมดนะครับผมนี่ นี่ครับเห็นบ่ครับอันนี้ใบก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ยอดใหม่ของเขานะครับผม นี่อันนี้ได้เป็นโกโก้ไปแบบนี้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้มีด้วยกันอยู่ที่ห้าต้นเลยนะครับผม นี่จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้ได้ต้นไซส์แม่พันธุ์ไปแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่า ได้ชุดหัวไปเยอะเลยนะครับ มาชมกันต่อที่ตระกูลยักษ์กันบ้างนะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับมีกระถางนี้มาแบ่งนะครับผมอันนี้คือบอนสียักษ์สทาศูนย์นะครับผมเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับผม นี่ดอกเพิ่นกำลัง โรยไปแล้วนะครับผมนี่ กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับกระถางนี้มีอยู่สามต้นนะครับจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมอันนี้จะส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อ รักษาฟอร์มใบของเขานะครับผม แล้วก็มาดูไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีอีก ชนิดหนึ่งนะครับผมเป็นไม้โบราณนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้บอนสีตัวนี้นะครับผม นี่คือบอนสีเจ้ากรุง ไกเซอร์นะครับสำหรับบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์กระถางนี้นะครับผมเป็นฟอร์มค่อนข้างที่จะมีหลายต้นนะครับประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับผมนี่กอแน่นๆแบบนี้นะครับอันนี้จะให้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้จัดส่งไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับผมปกติที่ผมเห็นเขาขายกันนะครับผมราคาเบาๆก็จริงนะครับแต่ว่าเขาจะห่อตุ้มไปให้นะครับผมถ้าห่อตุ้มนี้โอกาสที่ต้นไม้จะฟื้นตัวก็ค่อนข้างที่จะช้ากว่าที่เราส่งทั้งกระถางนะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีหงสุวรรณนะครับสำหรับบอนสีหงสุวรรณกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สองต้นนะครับผม นี่เป็นต้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผม รากเดินทะลุกระถางแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอ่ามาปิดท้ายกันที่บอนสีตัวนี้นะครับผมเป็นบอนสีที่ชื่อมงคลดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับผมคือบอนสีพระโมคคัลลานะนะครับผมเป็นต้นที่งอกขึ้นมาใหม่นะครับผมเป็นบอนที่มีหัวนะครับมีอยู่สองต้นนะครับผมอันนี้งอกจากหัวเดียวกันนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมและอุดหนุนนะครับผมแล้วก็ ถ้าใครรับหลายกระถางนะครับจะจัดส่งแบบตะกร้าไปให้นะครับผมมียอดถึงราคาห้าร้อยบาทนั้นจะ แพ็คแบบตะกร้าให้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ